ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ดูกราภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหลเป็นทุกขนิโรธอริยสัจ คือ ตัณหานั่นแลดับโดยไม่เหลือ ด้วยมรรคคือวิราคะ สละ สละคืน ปล่อยไป ไม่พัวพัน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แหลเป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ คือ ปัญญาเห็นชอบหนึ่ง ความดำริชอบหนึ่ง เจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง พยายามชอบหนึ่ง ระลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ ทุกขอริยสัจนี้นั้นแหลควรกำหนดรู้ ทุกขอริยสัจนี้นั้นแหล เราก็ได้กำหนดรู้แล้ว ดูกระภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั้นแหละ ควรละเสีย ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้นั้นแหละ เราได้ละแล้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขานิโรธอริยสัจ ทุกขานิโรธอริยสัจนี้นั้นแหล ควรทำให้แจ้ง ทุกขานิโรธอริยสัจนี้นั้นแหล เราทำให้แจ้งแล้ว ดูกราภิกษุทั้งหลาย ดวงตา ญาณ ปัญญา วิทยา แสงสว่าง